Welcome to Jurassic Park.
ยา
เอาละแม่ผมชอบความผอมแห้งแรงน้อยในแบบนี้จังเลยครับคุณผู้ชมฮะรู้สึกว่าผอมเพรียวซะเหลือเกินนะครับผมเอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Find The Animal ตามหาสัตว์สุดน่ารักกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับ part นี้ก็เป็น part ที่ ที่เท่าไหร่แล้วนะสำหรับ part นี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะมาหากันต่อจากอัปเดตในครั้งที่แล้วเลยนะครับผมตอนนี้เรามี แปดสิบหก ตัวนะครับอัพเข้ามาอีก สิบสี่ ตัวเราต้องหาให้ครบร้อยครับผมคุณผู้ชมนะมีหลายตัวมากที่อัปเดตเข้ามาและแต่ละตัวนี้ก็น่ารักเหลือเกินครับผมคุณผู้ชมครับโอเคเราไปเริ่มอุ้ยมีภาษาไทยด้วยคุณผู้ชมดูสิครับน่ารักจัดจัดผู้พัฒนาเราไปเริ่มหากันเลยนะครับผมคุณผู้ชมฮะก่อนอื่นเราก็ต้องวิ่งผ่านทุ่งหญ้าสวนาและก็มาที่ทะเลทรายซาฮาราครับผมเห็นแล้วอัปเดตใหม่ตรงโซนนี้ครับคุณผู้ชมกระโดดเหยียบเลยครับแบบ เราต้องหาคนมาเพิ่มเหรอ เราต้องหาคนมาเพิ่มครับคุณผู้ชมฮะให้ใครก็ได้มาช่วยหน่อยเอลมีพีท เย้มีคนมาช่วยแล้วคนหนึ่งครับผมคุณผู้ชมครับเหยียบเลยเพื่อนเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบ
まさか。
เราขาดอีกคนหนึ่งครับผมคุณผู้ชม เราต้องหามาเพิ่มอีกคนหนึ่งอ่ะเพื่อนโอเคงั้นออกมาก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวนะเหยียบ เฮ้ยเอาเข้ามาได้แต่ออกไม่ได้ด้วยน่ารักเกินมาแล้วเย้ ครบสามคนแล้วครับผมมานี่มานี่มานี่เร็วช่วยกันเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบโดดโดดโดดเย้ ได้แล้วครับผม fox fennec fox ครับผมคุณผู้ชมครับมาข้างหลังพีระมิดนะครับผมคุณผู้ชมเราก็จะเจอกับ horned lizard ครับผมคุณผู้ชมฮะบริเวณด้านข้างพีระมิดสีไม่ใช่ด้านหลังนะครับผมโอเคคุณผู้ชมครับทีนี้มาฝั่งนี้นะครับผมฝั่งที่มีน้องกระต่ายทะเลทรายอยู่นี้ครับคุณผู้ชม เราจะต้องกระโดดนะครับผมนี่ลงมาครับคุณผู้ชมฮะบริเวณตรงนี้เราก็จะเจอกับน้องอ่ะน้องเนื้อสัตว์ What? ตัวอะไรเนื้อสัตว์ น้องเนื้อสัตว์ไม่รู้แต่ตัวต่อไปนี้คุณผู้ชมรู้อย่างแน่นอนครับผมก่อนอื่นให้เราเข้ามาในโรงนาตรงนี้ครับเราก็จะเจอกับน้องดองกี้เราต้องหาวิธีเปิดกรงก่อนนะครับผมคุณผู้ชมเพื่อนเขาเข้าไปได้ไงเนี่ยโอเคเจ้าหมาแกรู้วิธีเปิดกรงหรือเปล่าม้าบอกไม่รู้ครับผมเพราะว่าลาไปก่อนครับไม่เกี่ยวครับผมม้าเขาร้องฮีฮี แพะเขาร้องแบะแบะทั้งม้าทั้งแพะไม่เอาดีกว่าไม่เล่นมุกนี้ครับคุณผู้ชมให้เรากระโดดหน้าต่างตรงนี้มานะครับคุณผู้ชมฮะพอเราขึ้นมาแล้วเราก็จะเจอน้องไก่ครับผมกระโดดหน้าต่างตรงนี้มานะคุณผู้ชมจะเห็นปุ่มเห็นไหมครับผมให้เราชนปุ่มเป็นสีเขียวแบบนี้ก็จะเป็นการเปิดกรงน้องดองกี้แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเข้ามาด้านในแล้วก็จะเจอน้องเย่ขี่ได้ไหมอยากขี่ลาเหลือเกินนะครับผมโอเคครับผมตัวถัดไปครับคุณผู้ชมครับบริเวณข้างโรงนาครับผมคุณผู้ชมด้านหลังตรงนี้เราเจอใครเนี่ยน้องเชฟครับผมน้องแกะนั่นเองครับผมคุณผู้ชมทำไมเขาแปลเชฟนะครับผมดื้อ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  <coughs> อะไรครับคุณผู้ชมครับสัตว์ตัวถัดไปนี้ที่เราจะไปเก็บกันนะครับผมเป็นสัตว์ที่มีอายุมาตั้งแต่ในยุคดึกดำบรรพ์มาช่วยเพื่อนเดี๋ยวจะช่วยเหยียบให้โอเคเราเหยียบแล้วเธอเข้าไปเก็บเลยนะใครก็ได้ช่วยหน่อยช่วยน้องเขาตรงนี้หน่อยโอเคเหยียบไว้มันต้องเหยียบค้างไว้เพื่อนเหยียบค้างไว้นะเหยียบค้างไว้เราอยู่เฉยๆต้องกระโดดด้วยโอเคอ่ะ เอาเดี๋ยวนะอ่าไปเขาไปเก็บเลยโอเคครับผมไปครับคุณผู้ชมครับเราไปเก็บสัตว์ของเราต่อกันดีกว่านะครับผมเราจะไปเก็บเจ้าไดโนเสาร์ครับผมมีชีวิตมาตั้งแต่ยุคแบบล้านปีก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะและคุณผู้ชมรู้ไหมครับผมว่าลาวาตรงนี้เนี่ยมันไม่มีจริงครับเราสามารถโดนได้นะครับผมถ้าคุณดูคลิปนี้คุณจะไม่เสียค่าโง่ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมโง่ไปแล้วในรอบที่แล้วไงโอเคไปครับผมเอาบี้ตามทางไปเรื่อยๆนะครับและสัตว์อีกหนึ่งตัวครับผมที่มีชีวิตอยู่มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์จนยุคปัจจุบันครับคุณผู้ชมฮะแมงสาบครับผมแบบนี้มีปะเนี่ยมีให้เก็บแมงสาบไหมไม่มีนะครับผมนะรอขออัปเดตกันละกันนะครับแต่ว่าคงไม่มีหรอกใครบ้าจะเอาแมงสาบมาใส่ในไฟเดอร์ตามหาแมงสาบคุณผู้ชมครับเลเซอร์ตรงนี้ห้ามโดนนะครับผมคุณผู้ชมยังจำเทคนิคการกระโดดแบบตะแคงข้างของผมได้อยู่ใช่ไหมครับผมให้เราเอาวิ่งเร็วออกแล้วก็เปิด shift lock ตะแคงข้างมาแบบนี้จากนั้นก็กระโดดไปเลยครับเราจะปลอดภัยไม่ตายอย่างแน่นอนครับผมคุณผู้ชมฮะถ้าเราใช้เทคนิคนี้นะครับผมรับรองว่ามั่นใจได้อย่างแน่นอนครับผมโอเคทีนี้เราก็ไต่บันไดขึ้นไปตรงนี้ครับผมแล้วก็มาตรงนี้วิ่งผ่านลาวามาเลย <laughs> ลาวาแกอย่ามาหลอกฉันไม่ได้กินหรอกทีนี้ไปไหนต่อกระโดดลงมาตรงนี้อุ้ย แต่ถ้าตกลาวาตรงนี้แล้วเราก็ตายแน่นอนครับผมคุณผู้ชมฮะจากนั้นมาด้านซ้ายครับผมเลาะกำแพงไปเปิดชิวล็อกแล้วก็ค่อยๆค่อยๆระวังตกด้วยนะแค่ขยับก็เท่ากับเสียวครับผมโอเคปลอดภัยแล้วอ้าว น้องหายไปไหนแล้ววะเนี่ย คุณนำหายครับผม เอ้วาร์ปมาครับคุณผู้ชมฮะพอเรามาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณผู้ชมเดินมาอีกนิดนึงนะครับผมให้มาสุดทางเขาก็จะวาร์ปเราขึ้นมาบนก้อนเมฆแบบนี้แล้วเราก็ต้องโอ้ my gosh obby ไปนะครับ obby ไกลด้วยคุณผู้ชมฮะตายแล้วมีจุด checkpoint ไหมเนี่ยไม่ใช่ต้องไปเริ่มใหม่หมดเลยนะเราจะลองเสี่ยงดูไหมครับคุณผู้ชมฮะแต่เวลามีค่าไม่เสี่ยงก็แล้วกันนะครับผมค่อยๆกระโดดไปค่อยๆเราจะไปแบบช้าๆแต่ชัวร์อุ้ยก้อนเมฆมันหายด้วยคุณผู้ชมดูดิรีบไปนะถ้าเรากระโดดตรงนี้ได้รีบไปนะครับผมตั้งสติดีๆครับเล็งดีๆครับผมอย่าเบี้ยวนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตกครับผมโอเคฮึบฮึบหูเฉียดหูยหูยเอาว่ะโอ้ยได้อยู่ครับผมอีกนิดเดียวเราก็จะได้เจ้าตัวพีเตอโรดอนอะไรสักอย่างนั่นแหละครับผมคุณผู้ชมครับฮึบฮึบฮึบสวยฮึบ อีกนิดเดียว เย้ เรากระโดดเก็บมาเลยครับผมพีเตอโลดอนซอรัสครับคุณผู้ชมครับตัวถัดมาเราจะต้องขึ้นหลังคาบ้านคนอื่นอีกแล้วครับผมคุณผู้ชมข้างทุ่งหญ้าสวนาตรงนี้เลยนะครับผมเราก็กระโดดตามทางไป นี่ผมเห็นแล้วใช่ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยตัวนี้คือตัวอะไรนะ เอ๊ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เหมือนมีตัวแบบนี้อยู่บนหลังคาเราเก็บไปแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะอ๋อเขาสลับตำแหน่งกันเจ้านี่คืออีกานั่นเองครับผมคุณผู้ชมครับมีโซนใหม่ที่ถูกอัปเดตเข้ามาด้วยว้าวคุณผู้ชมดูนี่สิครับผม Welcome to the jungle เข้าไปเลยครับผมคุณผู้ชมครับแม่ป่านี้นี่คือมันเย็นซะเหลือเกินนะครับผมข้างบนผมเห็นแล้วตัวหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเก็บตัวไหนก่อนดีเนี่ยน่าจะเป็นสัตว์ใหม่หมดเลยนะครับผมบริเวณโซนตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับโอเคตามน้องไปครับผมเราจะต้องโดดขึ้นต้นไม้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะฮึบโดดแล้วก็ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปเฮ้ยผมเห็นแล้วนี่ไง เจ้านี่คือสล็อตครับผมคุณผู้ชมเย้ ได้น้องสล็อตมาแล้วหนึ่งตัวครับผมแล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้อีกนะครับเราจะต้องเปิด shift lock ขึ้นไปครับคุณผู้ชมยังจำเทคนิคการกระโดดถอยหลังเดินหน้าได้อยู่ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับบริเวณโซนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับโดดไปโดดขึ้นไปโดดขึ้นไปจากนั้นก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆระวังตกนะครับผมเออจึ๊บอะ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 จึ๊บโดดมาได้อยู่โอเค มาตรงนี้ครับผมจากนั้นให้เรากระโดดขึ้นมาตรงนี้เลยทางลัดครับผมสวยงามน่ารักจะจัดโดดไปตรงไปวิ่งไปยาวๆครับผมคุณผู้ชมครับหันขวานิดนึงโอเค โอเค แล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้โอ้โหสูงซะเหลือเกินยังไม่สิ้นสุดอีกนะครับคุณผู้ชมฮะหนทางนี้ยังอีกยาวไกลเพราะฉะนั้นค่อยๆไปก็แล้วกันนะครับช้าๆแต่ชัวร์ดีกว่าเร็วแล้วตกนะครับผมคุณผู้ชมโอเค ทีนี้มาครับเอาว้าว มันยืนไม่ได้ ไม่มีใครบอกผมเลย เจ้านี่คือลิงชิมแปนซีครับผมคุณผู้ชม ลงจากต้นไม้มาขึ้นต้นไผ่ต่อครับผมคุณผู้ชมครับ โอเค โดดขึ้นมา โดดมาตรงนี้ โดดมาตรงนี้ ตรงนี้และก็เหยียบตรงนี้ครับผมคุณผู้ชมครับ จากนั้นเราก็กระโดดตามทางตรงนี้ไปเลย โอเค ไปกันครับผม เราก็จะเจอกับ มะพร้าวเดี๋ยว <laughs> ใช่เหรอวะ เจ้านี่คือนกมะพร้าวเกิดมาไม่เคยได้ยินนะครับคุณผู้ชมฮะ มันแปลถูกหรือเปล่าเนี่ยฮะคุณผู้ชม โอเค ให้เราเข้ามาด้านในนะครับผม จากนั้นมายืนตรงนี้ครับ ขยับแล้วเมื่อสักครู่นี้ พื้นมันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ จากพื้นไม้นะครับผม โอเค แล้วแผ่นสีเหลืองก็จะล่วงลงมาครับ เราก็ต้องคอยขยับเปลี่ยนที่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เออเพื่อนโดนอุ้ย เฮ้ยเห็นแล้วเสียวแทนนะครับ โอเค ทีนี้มามุมนี้ต่อ เร็ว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 ระวังนะครับ ตรงนี้ต้องอาศัยความเร็วเป็นหลักนะครับผมคุณผู้ชมครับ ความเร็วเป็นต่อรูปหล่อเป็นต่อกว่า เอาว่าใช้ได้เลยครับผมคำนี้จะมาจากเทลรันเนอร์อีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะ โอเค ทีนี้ให้เรามาตรงนี้นะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะปุ๊บไปเร็ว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 อ้าว อีกคนหนึ่งตาย ไม่ขยับเท่ากับตายเออสงสัยน่าจะแหลกครับ ทีนี้มาตรงกลาง ตรงกลางตรงกลางตรงกลางเฮ้ยผมเห็นแล้วคุณผู้ชม ด้านบนมีตัวอะไรด้วยไม่รู้ ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วข้างบนครับผม กระโดดขึ้นมา เก็บเลยครับผม panther ครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้ครับผม ให้เรามาเหยียบปุ่มตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะปุ่มตรงนี้นะ เหยียบไปครับผมมันก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้กระโดดลงได้ พอเราลงมาตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่อีกปุ่มหนึ่งนะครับผม นี่นะ เหยียบไปมันก็จะเป็นสีเหลือง ทีนี้ก็มาตรงนี้ครับผม ด้านหลังมีอีกปุ่มหนึ่งนี่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ ปุ่มเอาตกซะงั้น เฮ้ย ด้านในคุณผู้ชม เจองู เข้ามาเก็บน้องงูเลยครับผม กลัวคุณผู้ชม กระโดดเหยียบเลยครับผมคุณผู้ชมครับสามปุ่มแล้ว ปุ่มสุดท้ายอยู่ตรงไหนครับเนี่ย เราจะต้องเหยียบให้ครบสี่ปุ่มนะครับคุณผู้ชมครับ ปุ่มสุดท้ายอยู่ไหนวะ ผมหาแป๊บหนึ่งนะ รู้แล้วคุณผู้ชม เราจะต้องกระโดดขึ้นต้นไผ่ตรงนี้ขึ้นไปนะครับผม มันจะอยู่ข้างภูเขาครับผม อีกปุ่มหนึ่งนี่ ตรงนี้ นี่ไง ปุ่มสุดท้ายเจอแล้วเหยียบเลยครับผม พอเราเหยียบครบสี่ปุ่มแล้วนะครับผม ให้เรากระโดดลงไปครับคุณผู้ชม ตามจริงตรงนี้มันจะไม่เปิดนะครับ เราต้องเหยียบปุ่มตรงเนี้ยสี่ปุ่มเนี้ยให้มันครบก่อนนะครับผม มันก็จะมีทางเปิดมาแบบนี้นะครับ เราก็กระโดดลงมา โอ้โห เกือบตกครับผม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลื่นนะตรงเนี้ย เราจะต้องออบบี้ไปใช่ไหม เอาวิ่งเร็วออกดีกว่า จากนั้นก็ไปครับผมฮึบ โอ้ย ได้อยู่ จากนั้นเปิดวิ่งเร็ว กระโดดไป โดดมา แล้วก็กระโดดอ้า ดีนะยังมีจุด checkpoint ให้อึ๊บไม่งั้นต้องไปเกิดใหม่ไกลโอเค เฮ้ยเราเปิดวิ่งเร็วก็ได้นี่หว่าเมื่อกี้นี้แต่ว่าตรงนี้มันยากคุณผู้ชมครับอือนี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำเราจะต้องเล็งดีๆนะครับฮึบ ฮึบสวย ได้อยู่ ตรงนี้แหละสีเหลืองห้ามโดนนะครับผมกระโดดไปโอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆกระโดดมาตรงนี้อึบอึบฮึบรอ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 อึบเออคุณผู้ชมต้องนับจังหวะดีๆนะครับตรงนี้ก็กระโดดไปเฮ้ยก้อนหินมันยุบด้วยเราก็จะเจอกับน้องเสือเย่ ได้แล้วครับผมขอดูซิว่าตอนนี้ครบหรือยังอ้าว ขาดตัวหนึ่งตัวไหนเนี่ยค้างคาวครับผมตัวสุดท้ายครับคุณผู้ชมกดวาร์ปกลับบ้านได้เราหาตรงนี้ครบแล้วครับคุณผู้ชมครับค้างคาวมันดันอยู่ในถ้ำตรง jungle ครับผมกลับมา jungle ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมและก็มาตรงนี้ถ้ำตรงนี้เลยเราก็เข้ามาด้านในครับจากนั้นก็ล่วงลงมาแบบนี้ เอ่อเขาวงกตใช่ไหมเนี่ยชัวร์เลยครับผมไปไหนอะ เราจะต้องวิ่งมาตรงนี้ เดี๋ยวนะซูมหน้าจอขึ้นดีกว่าจะได้เห็นทางชัดๆนะครับผมวิ่งมาด้านขวา จากนั้นเราจะเจอกล่อง เฮ้ย อย่าบอกนะว่าข้างบน ข้างบนมีค้างคาวคุณผู้ชมอ๋อผมเข้าใจแล้วเราต้องเลี้ยงกล่องมาตรงนี้ครับผมคุณผู้ชมครับจะได้กระโดดขึ้นไปเก็บได้นะครับผมฮึบเย่ ได้แล้วครับผมค้างคาวตอนนี้เราก็ครบหนึ่งร้อยตัวแล้วการชำระหนี้หรือว่า rebirth นั่นเองครับผมคุณผู้ชมต้องการ rebirth ไหมยังก่อนครับผม เอาเลยครับผมสำหรับ Find The Animal ใน part นี้ครับเราหาครบได้หนึ่งร้อยตัวแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับเย้ วู้